คุณได้7นะครับส่วนผมได้17นะครับโอ้โหเรามันแตกต่างกันอยู่แล้วครับจังหวะนี้ จั่วการ์ดขึ้นมือเลยครับ5ใบ จั่ว6ไม่ได้นะครับ
เก็บสามเอ้ยเก็บสองนี่มันสองใบนี่หว่า
ผมเก็บทั้งสิ้นเฮ้ยผมจั่วเกินนะผมแพ้ละ เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
ผมจะเอามือนี้
คุณเอามือนี้เหรอแป๊บนึงเมื่อกี้ผมเหมือนไม่ได้แตกเด็กเลย
เออ
ผมแตกเด็กยังวะเนี่ย
มันแตกไปแล้ว
แตกแล้วครับทำไมมัน เรียงถือว่าผมเก็บ5ใบแล้วกันนะครับแล้วก็รอบเดียวเพราะเมื่อกี้ผมดูทุกอย่างเลยผมโกงคุณอ่ะคุณสับ นะครับรอบนี้ผมไม่เปลี่ยน
ไม่เป็นไรครับ
จั่วได้อะไรอันนั้นแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
5ใบครับผม นี่ครับ5ใบ1 2 3 4 5ครับ6แล้วแม่ง มาผมเริ่มก่อนนะครับไม้เถินดอ ไลท์เกต1ครับ ไลท์ เป็น ใบนี้ครับตัว1ยังไม่จบครับ ขอเกต1ครับแล้วก็ เกต1ครับเทคครับเลส ส่ง5ครับ1 2 3 4ครับ5ครับจบเธอแล้ว
เข้าเรียนจั่วมือมีกี่ใบ
มือผมมีแค่4ใบครับ
ไลท์ จั่วพิกชิวไฟนอล
final turn เลยอ่ะ
ล้อเล่นเปิดห้าหาสาม
โอ้โห มาถึงเขาบอกประกาศ final turn ผมเลยครับเนี่ย
ผมว่าการที่เราใส่ heal trigger เป็นฟอยล์มันติดกันเกินไปครับผมผมรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อไม่ดีหรอครับ คุณอยู่คือชิวเรื่องครับ
หยิบแล้ว
ดีมากครับผม
ตัดให้หน่อย
ได้เลยครับ
ตีด้วยพลัง8,000
เข้าเลยครับผม
no trigger
ได้ไปเช็คครับเป็นเกียร์2จบไปยัง
จบแล้ว
เอาเลยครับจั่ว ไปเกียร์2ครับเทคสกิลครับเมื่อลงสนาม counter blast 1ครับ1ใบไปในหลุมเลยครับผมเอาเกียร์1ใบนี้ครับเข้าหลุม จากนั้นผมชุบ1ใบลงมาครับจาก drop zone นี่ครับ ผมชุบเป็น เรือลงมาครับผม เรือตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีมันจะบวก15,000ผมขอใส่เลขก็เลยแล้วกันเพื่อความเข้าใจนะ แล้วก็เทคครับเลส2ครับลงดอก5ครับ1 2 3 4ครับ5ครับ ว้าวตอนนี้ drop zone ผมจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับมีทั้งหมด9ใบนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ผมจะเริ่มโจมตีแล้วกันครับเอา vanguard ออกก่อนครับ 9,000 เท่านั้นเอง
ได้เข้า
ไหลเข้าครับเป็นเกียร์3ครับผม ค่านี้ตี24ครับ
โนกะ
ตีเสร็จตุยครับจั่ว
ดอทิกเกอร์ดอหนึ่ง
หาแล้วครับผม
สแตน จั่ว ไลท์ คอ ฮิตไม่ฮิตก็มีเทคครับผม
ฮิตไม่ฮิตก็มีเห็ดนะครับ
มีเห็ด
ใช่ครับเข้าเลยครับผม
อย่าล้อ โนทิเกอร์
ตกเป็นเกรด 2 damage check เป็นเกรด2ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ แปะหนึ่ง
นะครับ
จั่ว แล้วก็ตัวล่าง แปะ จั่ว จบเทิร์นปลดล็อก
ว้าวเข้าเธอนะครับ stand จั่ว ride เป็นไนโรสครับเกรด3 protect 1แน่นอนครับ แล้วก็ call เกรด2ครับ text ครับเมื่อลงสนาม blast 1ครับ search 1ใบครับลง เป็นใบนี้ลงครับ ชิบหายละไม่ได้ครับขอดู drop สักครู่ครับ
เอ้ย
ไม่ได้ครับผมพลาดเองครับผมขอส่งใบ เฮ้ยใบนี้ครับใบนี้ลงครับ แล้วก็ชุบ1ใบนะครับผม ชุบเป็น เรือแน่นอนครับ แล้วก็เทคของ เกรด1ใบนี้ครับ drop มีไม่ถึง10ใบหรือถึงหรือว่าหรือยังไงก็ตามครับ drop มีผมมีถึง10ไปวะเนี่ย drop ถึง10มาชุบเกรดไหนก็ได้ครับแต่ drop ไม่ถึง10ชุบได้แค่เกรด1ตอนนี้ drop มี10ใบนะครับผมทิ้งมือ1ครับทิ้งเกรด2กลับมาใต้กองครับจวดแล้วก็ชุบ1ครับชุบเกรด2ลงมา เทคใบนี้ครับ บายมัน1ใบครับ แล้วก็โดดลงมา1ใบลงเป็นเกรด2ครับแล้วก็หงาย1 damage ครับผม หงายเป็นเกรด2ครับ ตอนนี้เมื่อโจมตีนะครับ vanguard จะกระจาย 5,000 ให้กับทุกตัวนะครับผมขอให้ นี่ครับตัวนี้โดดลงมาเป็น 15,000 แล้วก็จะได้ง่ายต่อการคำนวณครับนี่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 อย่างนี้นะครับ โอเคผมพร้อมที่จะโจมตีแล้วครับ เอา unit ข้างนี้ตีก่อนครับไปเลย
เท่าไหร่
อันนี้จะเป็น15นะครับ15 20 40ครับข้างนี้ก็40เหมือนกัน
แรงว่ะ ปล่อยครับผม
ทั้งคู่นะครับเมื่อตีเสร็จก็จะตุยนะครับแล้วก็เทคเรือครับได้จั่ว ข้างนี้จะเป็น40หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับขอเช็ค drop ก่อนนะครับ
ฮะ
drop ผมไม่มีอะไรเลยครับ อ่ะข้างนี้ตีครับ vanguard ตีก่อนนะครับ อันนี้ vanguard จะได้บวก 5,000 นะครับ boost ตี19 24ครับ
อืม
แล้วก็ผมลืมครับใช้ text van ครับ counter blast 1ชุบ1คอลัมน์ครับผมเลือกคอลัมน์นี้นะเป็นเกรด2แล้วก็ เกรด1ครับ text แบนชีครับเมื่อลงครับ soul blast 1ได้จั่วการ์ด1ใบครับผม แล้วก็เมื่อลงมาจาก drop zone ตัวมันจะบวก4,000นะครับแล้วก็ vanguard จะบวกให้5,000เป็น9,000ตัวนี้เป็น20,000นะครับไป vanguard ตีครับ24
25
นะครับผม
35
35 2ได้
ใช่
ตกเป็นฮิวครับผมฮิว1 damage ผมฮิวเป็น เกรด2วันนี้ครับแล้วก็พลังให้กับมือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5
5ใบเนาะ พลังให้ rear guard แล้วกันครับเอาเป็นค่านี้ แล้วก็ไป2ครับเป็นเกรด2ครับผม อันนี้ตีเสร็จตายนะครับ rear guard ข้างนี้ตีก่อนครับไปเลย
เท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะครับอันนี้ปกติจะเป็น17 17 27เอ้ย17 37นะครับ37บวก4จะเป็น41 4บวก5 46ครับ
แรงอ่ะท้อปล่อย
นะครับตุยครับได้จั่ว ข้างนี้4เอ้ยไม่ใช่ครับ ข้างนี้จะตี9บวก6เป็น15ครับ20สัก50ครับข้างนี้50ตุยครับจั่วผ่านแล้ว
สแตน จั่ว ไลท์ วัตถุ
นะครับผม
เลื่อน เทคแวนโซบาส เอาสองใบมาล็อก
ได้ครับ
เล่นออเดอร์เอามือเฉยๆครับ
ได้ครับ
ตี15
ให้10,000ครับ
ล็อก15
ให้10,000ครับ
ล็อก21ปลดล็อก
แวนเข้าเลยครับ
บาร์ เกรด3ทิ้งมือ2
โอ้ยคิดก่อนว่าเข้าดีไหม แม่งสุดยอดเลยว่ะเปิด3ได้3อ่ะ เข้าเลยครับมา แวนจะลุกอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
เช็คโนทิกเช็คโนทิก
เป็นดอครับพลังแวนดอ1ครับ ตัวที่ปลดล็อกได้10,000หรือเปล่าครับทำไมคุณไม่ใส่ลูกเต๋าอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับผมลืม
คุณลืมตลอด
ขอโทษ ขอโทษ
ตลอดไป
บอกว่าขอโทษดีวะ
อันนี้ได้15อีกคุณไม่บวกเลยอะ
แล้วก็ตัวนี้ฮิต
คุณไม่ใส่เลยเนี่ย คุณไม่ใส่เลยอะ
ตัวนี้ฮิตแปะล็อก
ผมใส่ให้คุณหมดเลย ได้ครับ
จั่ว
แวนไม่สแตนหรอครับ
แล้วก็สแตนแวน ลืมดีวะ
ใจร้อนครับเกิดวัยรุ่น
แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ตุกปลดล็อกมา
อ๋อไม่ได้ปลดอ่ะ ตีเท่าไหร่ครับ
25
ไม่บูทเหรอ อ๋อเพราะคุณอ๋อใช่ใช่ใช่25
ก็ตีได้อีกรอบ
2 คิผมยืน22ขอ5,000คุณนี่มัน ให้ 15,000ครับ
ล็อก 25
25เว้ยเชี่ยก็เห็นหมดเลย เข้าแล้วกันครับเกรดสอง
ล็อก แมนตี13ได้เข้าล็อก
13ได้เข้า
อันนี้โดนปลดได้จั่ว
นะครับ แวนพีจีครับ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าอันนี้กูจั่วมา
ทิ้งเกรดสาม
ได้เช็ค ฮิว
อยู่ได้ครับ
ฮิวหนึ่งดาเมจ
มาเลยครับ
พลังให้ข้างนี้
ได้ครับพลังให้ข้างนี้คุณไม่ทำอ่ะ
ดอ
คุณอยากให้ผมทำตลอดสิครับ
หนึ่ง
พลังให้ข้างไหนครับ
ตี
เท่าไหร่ครับ
อันนี้โดนปลดมา
ข้างนี้ปล่อยครับ ตกเป็นเกรดสาม
ข้างนี้สองขีด
เท่าไหร่ครับ
ต้องนับ
นับมาครับ
15 25 35 35 43 53
53นะครับ โอ้โห53เลยผมวะ ตีแรงชิบเป่งเลย อันนี้43ไอ42 57ครับ จบไปยังครับ
แป๊บนึงนะ
เอา
แป๊บนึงนะ15 25 35 35 43 48เอง
48อ่ะ
นับผิดขอโทษ
42
จบเทิร์นปลดล็อก
ก็57นี่แหละไม่เป็นไร
จบเทิร์นละ
stand จั่ว ride เกรด3ครับ protect 1จากนั้นผมจะต้องทำการ โถเว้ยโถเว้ยโถเว้ย แดมไม่เล่นไหมวะเนี่ย อ่ะ
สามเดมมานะ
ไม่ใช่หมายถึงเด็กผมกลัวเด็กเอา
อืม
คอเกรด2ครับเทคทิ้งมือ1ครับ ทิ้งเป็นเกรด2ครับผมลงดอก2 1 2ชุบ1ใบขึ้นมือไอ้หยิบ1ใบขึ้นมือครับ หยิบเป็น เกรด2ใบนี้ครับผมขึ้นมือแล้วก็คอมาลงมาครับเทคครับบาส1ครับ เลือก1ใบลงหลุมครับ เลือกเป็นเกรด3ใบนี้ลงหลุมครับ สลับตำแหน่งไม่สลับตำแหน่งสลับกองการ์ดครับ เด็กผมจะเอาแล้วผมจะตายหาแล้วแล้วก็ชุบ1ใบครับผมชุบนี่ลงมาเลยครับ ลงช่องนี้ จากนั้นผมใช้เทคของใบนี้ครับ นำมันกลับไปใต้ตองครับใต้ตอง
ไต้ตอง
ทิ้งมือหนึ่งครับทิ้งเกรด2ชุบ1ครับ ชุบเป็น ชุบอะไรดีครับช่วยคิดหน่อย
เกินไปเกินไปเกินไปแรงเกินพี่
ชุบเป็นใบนี้แล้วกัน แบนชี เอามือมาทำไมอีกวะไม่ไหวละไม่เอามือดีกว่า มันใบไหนวะเนี่ยอ่ะใบนี้นะครับมันเอง ชุบมันเองหรือชุบแบนชี ชุบแบนชีดีกว่าเพราะแบนชีจะได้บวกอีกอ่ะมาเทคแบนชีครับโซบัสหนึ่ง โซบัสเป็นเกรดสองครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ บวกไปอีก4,000นะครับแล้วก็ vanguard จะปัดให้เป็น อีก5,000นะครับตัวนี้ drop มี10ใบบวกอีก5,000แล้วก็ van ปัดให้เป็นอีก10,000นะอันนี้แรงตามหลุมนะครับผม หลุมมี หลุมใบละ2,000นะครับมี5ครับ10ครับ15ครับ20ครับ เฮ้ย15 15 20 25 26ใบครับ26คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ
52
52ครับใช่ครับ26คูณ2ได้52นะครับผมอันนี้จะบวกไปอีก52แล้วก็เดี๋ยวแวนปัดให้อีก5,000นะครับเป็น57ซึ่ง ต่ำไม่พอครับก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ เป็น57นะครับเลข7อยู่ไหนวะนี่ครับเลข7มาพร้อมละ แล้วก็ vanguard นะครับคู่แข่งเป็นเกรด3 van ผมบวกอีก10,000ครับ เริ่มการโจมตีสุดแสนจะรุนแรงนะครับข้างนี้ตีก่อนเลยโคตรแรง
ปล่อย โลทิก
แล้วก็ตีนะครับข้างนี้ตีนะครับตีครับ
เท่าไหร่
สักครู่ครับ17 27 27บวก4 31 36ครับ ตีเสร็จตุยเลย
38
นะครับ แวนตูดตีครับเทคเมื่อตีครับบาสหนึ่ง ชุบ ใบนี้ครับ แล้วก็เกรดสองนะครับ ใบนี้ครับผม เทคเมื่อลงมาครับคาร์บาสหนึ่งครับถ้าดอกมี10ใบชุบเกรดไหนก็ได้นะครับ ผมชุบเป็น เรือครับน่าจะแรงสุดในตอนนี้ละ ครับผมแวนตี22ครับผม
27 47
ได้ครับ
เอ้ย28 48
48สินะ มิด เกรด2ครับ ไม่นะเกรด1ครับไม่นะ เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย ไม่นะ ไม่ โอเคครับไม่เป็นไร ค่านี้แรงมากครับ ผมเอาค่านี้ออกก่อนแล้วกัน29ครับขอโทษนะครับลูกเต๋ามันหมดอะ29ครับ
ปล่อยครับ
ตายครับจั่ว แรงชิบหายครับ คุณมีพีจีแม่งเอ้ย ตกเพลินแล้วครับตาย เด็กเหลือกี่ใบวะเนี่ย
สแตน
เด็กเหลือแค่ ยิบย่อยแล้วครับตอนนี้
จั่ว ไลท์
เอาโหไม่นะ
คอทู เทคแวนโซบาส
ได้ครับ
เอาสองใบมาล็อก
ได้ครับ
เป็น นี่กับ กาชาปอง
กาชาปองคุณเอาอีกแล้วคุณกาชาปองใส่ผมอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
คุณไม่นิสัยแย่ว่ะ คุณกาชาปองใส่ผมอ่ะ
บวก5,000ตี
15ใช่ไหม
15
15ให้5,000ครับ17
ล็อก 21กดล็อก
21กดล็อก
บาส
70
ไม่นะสิ่งที่ฉันต้องได้
แวนได้เข้าครับ ผมกัน22
โนทิกเกอร์
นะครับผม
อันนี้บวก หมื่น บวก 15,000ตีครับ40,000
นะครับ โปรเทคเลยครับ
ล็อก พลัง โอ๊ย
เฮ้ยคุณเห็นหรือเปล่านะ
ไม่เห็นตี
เท่าไหร่ครับ
35,000 43,000
43,000ใช่ไหม นี่จะเป็น42,000 57,000ครับ จบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้ว
สแตนครับจั่วผมไม่
ทำไมลูกเต๋ามาอยู่ฝั่งผมหมดเลยเนี่ย
รู้เหมือนกันครับ คุณแม่งชั่วว่ะ แล้วก็ ใช้เทค เกรดหนึ่ง ใบไหนดี ใบนี้ครับ ทิ้งมือหนึ่งครับผม ทิ้งเกรดหนึ่งครับนำมันไปใต้กองครับ ชุบหนึ่งใบครับ ชุบใบนี้ครับผม แล้วก็ เทคใบนี้ครับใบมันหนึ่งใบครับแล้วก็โดดมันลงมาครับ เอาหนึ่งใบลงหลุมครับเป็นฮิวลงหลุมครับแล้วก็เขาจะหงายหนึ่ง damage ครับหงายใบนี้ครับ
อะไรวะ
พร้อมแล้วครับ ผมเอา ข้าง ไม่ได้ครับเอาข้างนี้ออกก่อนครับไปเลย
เท่าไหร่
แรงตามหลุมครับผม5 10 15 20 25 30 32 32คูณ2ได้เท่าไหร่ 64 64 64 74 74 76 76บวก5ได้เท่าไหร่
64 74มาจากไหน
ฮะ อันนี้มี32คูณ2ได้เท่าไหร่
64
64บวกหมื่นได้เท่าไหร่
74
74บวก2ได้เท่าไหร่
76
76บวก5ได้เท่าไหร่
81
นั่นนะครับ81เบาไหม
ตีกูอะไรขนาดนี้
ตี81ครับเดี๋ยวผมไปตัดต่อเอาเพราะมันเยอะมาก เฮ้ยคุณกัดสดเหรอ
53
อ๋อ
33 53 33เอ้ย 13 23 33 43 53 63 73
นี่บวกหมื่นครับ 73นะครับ
83
83ได้ครับผมตีเท่าไหร่นะ
81
81นะโอเคครับ ผมต้องการความรุนแรงเอาค่านี้ไปเหมือนกันครับ
เท่าไหร่
อันนี้ออก17 27ครับ
28
ตีเสร็จตุยครับ
ตายแล้วเนี่ย
vanguard ตีครับ22เทคเมื่อตีครับบาส1ชุบครับ ชุบไปนี้แล้วก็ น่าจะไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าผมหมด นี่นะครับเอาไว้เอาตูดเลย ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นครับไปเลยครับ22
ได้เข้า
ไปเลยครับ trigger หน่อย draw ครับพลัง van ครับ draw หนึ่งไอเชี่ย deck
ตายแล้วครับ
โอ้เกือบตายแม่งมัน draw ตอนสุดท้าย โอ้
ได้ให้หมดก่อนครับ
ได้แล้วเนี่ยเกตหนึ่ง
อ๋อ
draw ขึ้นมือ3ใบครบแล้ว
โอเค
จับมือครับ shake hand สุดยอดครับผม
สุดยอดเลยครับแกนโบ
ใช่ครับผมเกือบตายแล้วเนี่ย